สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลอีกแล้วเด้อจ้า พี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามเด้อจ้าบ่ได้พ้อกันโดนลืมกันแล้วบ่จ้า <laughs> สิพามาเบิ่งบรรยากาศ สาวสกลเลี้ยงเป็ดเด้พี่น้อง เป็ดที่ฟักจากไข่ที่เอาไข่มาฟัก ไฟเอาเองจ้าใหญ่แล้ว มีรุ่นแรกรุ่นสองแล้วจ้า ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่ยังบ่ลืมกันเด้อจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านจ้า ไปเบิ่งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ด <laughs> เฮ็ดยังบ่ออกเฮ็ดยังบ่ออก ไปจ้าไปจ้านี่ อันนี้เป็ดรุ่นสองจ้ะพี่น้อง เป็ดรุ่นสอง ไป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  นี่เป็ดรุ่นแรกจ้า ฟักไข่เอาเอง ชีวิตในต่างแดนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดคือกันจ้า อันนี้รุ่นแรกอันนี้ อันนี้พ่อพันธุ์นี่ อันนี้ก็ฟักเอาเองเด้อนี่ เอาไข่มาฟักเอาเองจ้า ใหญ่แล้ว นี่ ใหญ่แล้วจนได้ลูกแล้วนี่ ฮะแม่นหยัง อันนี้ก็อยากออก แม่อยู่นี่ จ้า นี่ล่ะจ้า สาวสกลอยู่เมืองนอกเมืองนากันเนาะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเด้ อยู่เมืองนอกก็อยู่บ้านนอกคือกันจ้า นี่บรรยากาศจ้ะ อันนี้เป็ดใหญ่รุ่นแรกจ้ะ บรรยากาศ อันนี้คอกเป็ด ใครแต่มีพื้นที่ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกสวน จ้า ได้เฮ็ดหลังคาไว้นกบ่ซั้นนกมาจิก จ้า ให้เบิ่งบรรยากาศ นี่ล่ะจ้า เป็ดสาวสกล ฟักไข่เอาเอง เอาไข่มาอบไฟเอาเองนี่จ้ะ บรรยากาศ อันนี้ล่ะรุ่นสอง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ นี่สวนผัก โอ้ย ปลูกผักกัดกินบ่ทันพี่น้องเอ้ย บ่แม่นกินบ่ทันแต่มันใหญ่ มันบ่มีคนมากิน ทากก็บ่มาใกล้อีกเด้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยง เออโอ้ยโทษเด้อ ไอ้กล้องสั่น ทากก็บ่มาใกล้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดทากมันย้าน ผักก็งามแท้นี่เบิ่งแหน่ ผักสลัด กินบ่ทัน ถั่วลันเตากะเฒ่ากะแก่ก่อนละเบิ่งนะพี่น้อง อันนี้ผักไอ้ ผักขม ผักขมฝรั่ง ใบมิ้น อันนี้ผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้อง ปีหน้าพู้นละค่อยสิได้กินนี่นี่ ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ นี่ล่ะจ้า นี่ผักเสี้ยนฝรั่ง อันนี้ผักเสี้ยน มันใหญ่แล้วนี่ เก็บเม็ดมันไว้เฮ็ดพันธุ์มันจ้ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง จ้า หลาย ผักเสี้ยนหลาย ขยายพันธุ์ไว้หลาย อันนี้ผักมิ้น หอมหอมใบใหญ่ใหญ่พี่น้อง เอาน้ำที่เป็ดลงไปอาบนะเอามาหดผัก ผักปลอดสารพิษเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ใบใหญ่พุ่นพี่น้อง งามๆเลยจ้า นี่ล่ะจ้า เบิ่งสวนผักกินบ่ทันมันก็เป็นดอกเป็นนั่นนะ เบิดแล้ว นี่ผักเสี้ยน ปีหน้าพู้นละสิได้เก็บพี่น้องมันออกกอพู้นละ นานๆๆสิพากันออกเด้นะ สิพากันออกเด้นะ ฮะ นี่ล่ะจ้า ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องเอ้ยก็อยู่คืออยู่บ้านนอกนี่ล่ะ คืออยู่บ้านนอกเฮานี่ล่ะจ้า นี่ อันนี้ก็ผักเสี้ยนคือกันจ้ะนี่ ผักเสี้ยน ปีหน้าพู้นละสิได้เก็บนี่ ปีหน้าพู้นละสิได้เก็บนี่ อันนี้ก็ผัก งามบ่พี่น้อง ผักปลอดสารพิษ บรรยากาศ เลี้ยงเป็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอก อยู่นี่เป็ดมัน ไข่เป็ดมันหากินยาก มันแพง ก็เลยซื้อไข่มาฟักเอาเองเลย เบิ่งผักกินบ่ทันพี่น้อง มันออกดอก จ้า ผักสลัดกะกำลังงาม ผักปลอดสารพิษจ้า ผักปลอดสารพิษเด้นี่ มีหน่อไม้นำเด้อ ปลูกหน่อไม้นำจักปีใดสิได้กินพี่น้องเอ๋ย เบิ่งนะ จักปีใดสิได้กินจ้า จ้า บรรยากาศให้ชมบรรยากาศคอกเป็ด ปลูกผักพี่น้องเอ้ย ปลูกผักไว้กินนี่ ผักเสี้ยนก็หลายเด้นี่ นี่นี่ผักเสี้ยนนี่ปีหน้านี่ โอ้ย สุดทางเก็บผักเสี้ยนนี่พี่น้อง ขึ้นเต็มเลยหนูผักเสี้ยน เบิ่งผักก็กินบ่ทัน แก่ปะแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้า บรรยากาศ อยู่เฮือนสาวสกลพี่น้อง ชีวิตบ้านๆจ้า อยู่เมืองนอกกะ อยู่บ้านนอกเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ในเมือง ชีวิตบ้านๆนี่ อยู่แต่กับเป็ดนี่ล่ะ นี่นะจ้า นี่ ผักปลอดสารพิษ ผักเสี้ยนนี่สุดทางเก็บเลย ปีหน้าพี่น้องเอ้ย สิเก็บผักให้เบิ่งได้บัดนี้ปีหน้า โอ้โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดยังบ่ทันออกก็เลยยังบ่ได้ไปเก็บจ้า ยังบ่ได้ไปเก็บเห็ดเลย เห็ดยังบ่ทันออก อันนี้ก็สิได้เด็ดมาตากแห้งไว้เฮ็ดซาแล้วอันนี้ก็ได้ คอกเป็ด จ้า บรรยากาศ จ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า ที่เข้ามากดติดตาม ขอบคุณหลายๆจ้า ที่ยังบ่ลืมสาวสกลคนนี้จ้า พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวเห็ดออก เดี๋ยวสิเก็บเห็ดมาให้เบิ่งเด้อ เห็ดยังบ่ทันละออกจ้า เมืองอื่นออกแล้ว แต่เมืองสาวสกลละเบออยู่ยังบ่ทันออกจ้ะพี่น้อง จ้า เมืองสาวสกลอยู่ก็แบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง อยู่กับเป็ดเนาะนี่แหละจ้า เดี๋ยวนี้ จ้ะ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า นี่แหละจ้ะบ้านสาวสกลละเบออยู่ก็ได้พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกจ้ะ นี่ล่ะ ไปแล้วไปแล้วจ้า พบพ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า